41 เมตยวรรคหมวดว่าด้วยเมตยะเป็นต้น 1. ติสสเมตยเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระติสสเมตยเถระ พระติสสเมตยเถระเมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 1. ข้าพเจ้าเป็นดาบสชื่อโสภิตะ บริโภคแต่ผลไม้ที่หล่นเอง อาศัยยอดเงื้อมอยู่ในระหว่างภูเขา 2. ครั้งนั้นข้าพเจ้าแสวงหาประโยชน์อย่างสูงสุด เพื่อเกิดในพรหมโลก จึงนำฟืนสำหรับก่อไฟมาสุมไฟให้ลุกโพลง 3. พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ผู้สมควรรับเครื่องบูชา พระองค์ประสงค์จะช่วยเหลือข้าพเจ้า จึงเสด็จมาที่สำนักของข้าพเจ้า 4. ตรัสถามว่าทำอะไรอยู่หรือท่านผู้มีบุญมาก ขอท่านจงใช้ฟืนสำหรับก่อไฟแก่เราบ้าง เราจะบำเรอไฟ เพราะการบำเรอไฟนั้นความบริสุทธิ์จักมีแก่เรา 5. ข้าพเจ้าทูลว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นมนุษย์ ท่านเป็นผู้เจริญดี ท่านเข้าใจเทวดาดีเชิญท่านบำเรอไฟ เชิญท่านนำฟืนสำหรับก่อไฟไปเถิด 6. ลำดับนั้นพระชินเจ้าถือฟืนจากที่นั้นไปก่อไฟ แต่ไม่ทำฟืนให้ไหม้ในกองไฟนั้น เพราะพระองค์ผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ทรงทำปาฏิหาริย์ 7. พระชินเจ้าตรัสว่าไฟของท่านไม่ลุกโพลงเครื่องบูชาของท่านไม่มีการบำเรอไฟของท่านไร้ประโยชน์ เชิญท่านบำเรอไฟของเราบ้างสิ 8. ข้าพเจ้าทูลถามว่า ข้าแต่ท่านผู้มีความเพียรมาก ไฟของท่านเป็นเช่นไร ขอจงบอกไฟของท่าน เมื่อบอกแก่ข้าพเจ้าแล้วเราทั้งสองจะบูชาร่วมกัน 9. พระชินเจ้าตรัสว่าการบูชาของเรามีไว้ เพื่อประโยชน์3ประการนี้ คือเพื่อดับธรรมที่เป็นเหตุหนึ่งเพื่อเผากิเลสหนึ่งเพื่อละความริษยาและความตระหนี่หนึ่ง 10. ข้าพเจ้าทูลถามว่าข้าแต่ท่านผู้มีความเพียรมาก ผู้นิรทุกข์พระองค์เป็นคนเช่นไร มีตระกูลอย่างไร ข้าพเจ้าชอบใจอาจาระ และข้อปฏิบัติของพระองค์นัก 11. พระชินเจ้าตรัสตอบว่าเราเกิดในตระกูลกษัตริย์ ถึงความสำเร็จแห่งอภิญญา สิ้นอาสวะทั้งปวงแล้วบัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก 12 ข้าพเจ้าทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้ส่องแสงสว่างทรงบรรเทาความมืด ถ้าพระองค์เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้า ข้าพระองค์จะขอ นอบน้อมพระองค์ พระองค์เป็นผู้ทำที่สุดทุกข์ 13 ข้าพเจ้าจึงปูหนังสัตว์ถวายให้เป็นที่ประทับนั่ง พระสัพพัญญูประทับนั่งบนหนังสัตว์นั้น ข้าพเจ้าอุปถากพระองค์ 14 พระผู้มีพระภาคประทับนั่งบนหนังสัตว์ที่ข้าพเจ้าปูถวายนั้น ข้าพเจ้านิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ได้ไปยังภูเขา 15 เก็บผลมะพร้าวใส่หาบจนเต็ม นำผลมาคลุกเคล้าด้วยน้ำผึ้งแล้ว ได้ถวายแด่พระพุทธเจ้า 16 เมื่อข้าพเจ้ามองดูอยู่พระชินเจ้าทรงเสวยในขณะนั้น ข้าพเจ้ามองดูพระองค์ผู้ทรงเป็นผู้นำสัตว์โลก ทำจิตให้เลื่อมใสในพระองค์ 17 พระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ ผู้ทรงรู้แจ้งโลก ผู้สมควรรับเครื่องบูชา ประทับนั่งอยู่ในอาสมของข้าพเจ้า ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า 18 เราจักพยากรณ์ผู้ที่เลื่อมใสได้ถวายผลไม้ ให้เราจนอิ่มหนำด้วยมือของตน ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าวเถิด 19 ผู้นั้นจักครองเทวสมบัติ25ชาติ และจะเกิดในพระเจ้าจักรพรรดิพันชาติ 20 ข้าวน้ำผ้าและที่นอนซึ่งสมควรแก่ข้ามาก ดังจะรู้ความดำริของเขาผู้ประกอบด้วยบุญกรรม 21 ปัจจัยทั้งหลายประกอบด้วยบุญกรรมจักบังเกิดขึ้นทันที ผู้นี้จักบันเทิงและไม่มีโรคตลอดเวลา 22 เขาเกิดในกำเนิดใด คือจะเกิดเป็นเทวดาหรือมนุษย์ก็ตามในกำเนิดนั้นเขาจักได้เป็นมนุษย์มีสุขในที่ทุกแห่ง 23 เขาเป็นผู้คงแก่เรียนทรงมนต์จบไตรเพท เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว จักเป็นพระอรหันต์ 24 ตั้งแต่ข้าพเจ้าจำความได้ รู้เดียงสา ความพร่องในโภคสมบัติไม่มีแก่ข้าพเจ้าเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ 25 ข้าพเจ้าบรรลุถึงธรรมอย่างประเสริฐแล้ว ถอนราคะและโทสะขึ้นได้แล้ว สิ้นอาสวะทั้งปวงแล้วบัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก 26 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้ว อยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ 27 การที่ข้าพเจ้าได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้าเป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 28 คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว ดังนี้แล ได้ทราบว่าท่านพระติสสเมตยเถระได้พาสิกขาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ ติสสเมตยเถราประธานที่ 1 จบ